ผู้ที่เกิดในวันจันทร์การงานราบรื่นดีการเจรจาติดต่อสื่อสารการค้าขายธุรกิจนะครับการร่วมงานกับคนอื่นการวางแผน ประชุมวางแผนงานต่างๆเลยนะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับราบรื่นดีมากมีคนช่วยเหลือด้วยนะครับเรื่องการเงินก็ต้องบอกว่ามีโชคนะครับการเงินมีโชคค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อาจจะได้โชคลาภแบบลาภลอยโชคลาภฟุกๆเข้ามาก็ได้นะครับใครที่ติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยนะครับเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่เนี่ย เป็นที่สนอกสนใจของคนรอบตัวคนรอบข้างเลยทีเดียวนะครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับคู่รักคู่ครองเราค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ความสัมพันธ์ราบรื่นดีครับ มากันที่วันถัดมานะครับก็คือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้มีสิ่งใหม่ๆในด้านการงานเข้ามาให้เราคิดกระทำนะครับให้เราแก้ไขปัญหาให้เราสะสางปัญหาแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะครับมีการเริ่มต้นที่ดีนะครับเรียกว่าสำเร็จไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวในด้านธุรกิจการค้าก็มีการติดต่อกลุ่มลูกค้ามีโครงงานโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเชิงค้าขายและธุรกิจเข้ามาด้วยนะครับบางท่านอาจจะต้องเดินทางเยอะนิดนึงในช่วงวันพุธนี้นะครับด้านการเงินถือว่ามีโชคลาภการเงินที่มีความคล่องตัวและมีความสมบูรณ์ดีเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากมีโชคมีลาภเนี่ยบางท่านอาจจะได้โชคได้ลาภจากคนที่อ่อนวัยกว่าก็ได้หรือบุตรหลานบริวารก็ได้เหมือนกันนะครับ ในด้านความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักเนี่ยนะฮะยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับออกแนวแบบทีเล่นทีจริงเจ้าชู้ไปเรื่อยโดยเฉพาะเพศชายนะครับอาจจะไปคุยกับคนนั้นทีไปคนนี้ทีเดี๋ยวก็รักคนนู้นเดี๋ยวก็ชอบคนนี้รักพี่เสียดายน้องจะเข้าข่ายนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพศชายก็อาจจะยังอยู่ไม่ค่อยนิ่งใจไม่ค่อยนิ่งสับสนกังวล นะส่วนในเรื่องของคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับทั้งสองเพศเลยทั้งเพศชายเพศหญิงเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายจากคู่ครองคนรักเข้ามาได้เหมือนกันนะครับวันนี้อาจจะต้องไปช่วยเหลือ
ได้ได้เดี๋ยวหนูให้น้อง
กิจการงานบางอย่างกับคนรักของเรานะครับ
คนหนึ่งลงไปช่วยนะคะแป๊บนึงนะ
มาที่วันถัดมานะครับก็คือวัน
อ่าเดี๋ยวหนู จะให้เอารถไปจอดในหมู่บ้านดีกว่า
พุธนะครับ
เดี๋ยวหนูไปคอยย่ามให้แป๊บนึง
ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้งานจะหนักกว่าใครเพื่อนเลยนะครับวันนี้อาจจะมีสิ่งที่เราให้ให้เราต้องทำต้องคิดต้องแก้ไขนะครับโดยเฉพาะ การได้รับการมอบหมายด้านการงานเข้ามานะครับบางท่านเนี่ยอยู่ในองค์กรอาจจะมีเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานหนักๆงานสำคัญเข้าเข้ามาให้เราทำนะครับก็ถือว่าจะหนักและอึดอัดพอสมควรเลยทีเดียวในด้านการค้าขายธุรกิจก็ถือว่าอืดๆนิดนึงนะครับยังไม่ถือว่าดีมากนัก ด้านการเงินการใช้จ่ายส่วนตัวการหมุนเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับพอดีพอดีพอเพียงพอใช้นะครับ ด้านความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่เหมือนจะไปชอบใครเข้าสักคนหรือว่าไปถูกอกถูกใจใครครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยได้สานสัมพันธ์ได้ติดต่อกันในเร็วๆวันนี้ด้วยนะครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับจะมีการปรึกษาหารือกันซะเยอะการพูดคุยการติดต่อกันเช่นคนที่อยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดอย่างนี้เป็นคู่รักกันเป็นแฟนกันนะครับก็จะมีเรื่องที่ต้องมาพูดคุยมาปรึกษากันในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าการเรียนก็ได้นะครับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็คิดว่าจะได้ติดต่อกับคนที่เราชอบเร็วๆนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเตรียมความพร้อมไว้ให้ดีนะครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เนี่ยมีหัวคิดนะครับมีไอเดียในการแก้ไขปัญหาจัดการคิดอ่านเรื่องงานค่อนข้างดีใครที่ทำงานเชิงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ต้องใช้ไอเดียพวกนี้นะครับก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีในขณะเดียวกันงานด้านการตลาดการขายการค้าธุรกิจก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งที่จะมีในด้านการงานก็คือความลังเลหรือว่าการไม่กล้าตัดสินใจครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขทางออกคือปรึกษาเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มาต่อกันที่ด้านการเงินนะครับการเงินวันนี้อาจจะขาดมือนิดนึงนะครับใครที่จะต้องหมุนเงินต้องใช้เงินเนี่ยเตรียมความพร้อมไว้ให้ดีเพราะว่าเงินอาจจะขาดช่วงได้อาจจะมีรายจ่ายมากเกินตัวก็ได้นะครับอาจจะมีสิ่งที่เป็นรายจ่ายปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาให้เราต้องใช้ต้องจ่ายพวกนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังสิ่งของทรัพย์สินมีค่าเสียหายสูญหายด้วยนะครับมาที่ด้านความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงค่อนข้างมีเสน่ห์ดีนะครับจะมีคนรักเพราะดีครับจะมีคนรักคนชอบมีคนนิยมส่วนใหญ่จะเป็นในแวดวงเพื่อนฝูงที่ทำงานหรือว่าเพื่อนที่เรียนคนใกล้ตัวเราเนี่ยแหละครับจะชื่นชอบเราหรือว่าแอบชอบเราอยู่ ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักค่อนข้างดีนะครับ ดีมากเลยทีเดียวนะครับคุยกันลงตัว มาที่วันถัดมาคือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้งานก็จะ มีความ active มีความกระตือรือร้นในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์กระทำจิตกระทำกิจการการงานต่างๆนะครับหรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องงานก็จะมีทางออกที่ดีด้วยนะครับบางท่านอาจจะต้องเดินทางเยอะนิดนึงนะครับหรือว่าไปติดต่อกับบริษัทไกลๆไปติดต่อกับต่างจังหวัดกับต่างประเทศเป็นต้นนะครับด้านการค้าธุรกิจก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีหรือว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับเช่นมีดีลเข้ามาใหม่นะครับหรือว่ากำลังจะติดต่อพูดคุยเจรจาธุรกิจใหม่ๆก็ได้ เรื่องการเงินนะครับจะหาเงินได้ค่อนข้างมากนิดนึงนะครับในช่วงนี้ก็คือแต่มันเป็น จังหวะที่ต้องลุยต้องกล้าคิดต้องลุยต้องแสดงออกต้องตัดสินใจแล้วจะได้การเงินเข้ามาพูดง่ายๆว่าเหนื่อยยิ่งเหนื่อยเยอะเท่าไหร่ก็จะได้เงินเข้ามามากเท่านั้นนะครับในช่วงวันพุธนี้ ด้านความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่อาจจะมีเรื่องขัดแย้งบางอย่างนะครับกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดก็ได้ส่วนคนที่มีคนรักแล้วเนี่ยระวังไปทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะครับอีโก้และทัศนคตินะครับที่จะส่งผลพอสมควร มาที่วันถัดมาครับ คือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้งานก็จะวุ่นวายนิดนึงครับมีเรื่องที่มันตัดสินใจไม่ค่อยได้เรื่องที่มันไม่ค่อยลงตัวนะครับหรือว่าเรื่องที่มันตกอยู่ในภาวะก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับครึ่งครึ่งกลางๆนะตัดตัดสินใจหรือทำอะไรแบบเด็ดขาดแบบสมบูรณ์ไม่ได้นะครับจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งด้านการค้าธุรกิจก็ยังไม่แน่ชัดยังไม่ลงตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครรับปากรับคำอะไรกับเราก็อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะครับด้านการเงินยังมีความพร้อมมีความสมบูรณ์ดีแล้วก็มีโชคลาภการเงินที่ดีอยู่นะครับ ส่วนในด้านความรักคนที่มีแฟนมีคู่แล้วเนี่ยระวังมีปัญหาการทะเลาะกันนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวพันเข้ามาจากเรื่องญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักเนี่ยอยู่เฉยๆไว้จะดีกว่านะครับอย่าเพิ่งไปคิดมากเรื่องความรักครับ มาที่วันถัดมาครับวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้การงานก็จะวุ่นนิดนึงต้องใช้ความคิด ค่อนข้างเยอะความคิดความสุขุมรอบคอบการตรวจสอบนะครับแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ keyword วันนี้คือต้องมีความรอบคอบเข้าไว้ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้านการค้าธุรกิจอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ส่วนด้านการเงินมีความสมบูรณ์ค่อนข้างดีแล้วก็มีโชคลาภนะครับอาจจะได้โชคลาภจากเพื่อนหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้ตัวก็ได้เหมือนกันนะครับเรื่องความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักเนี่ยออกแนวความรักแบบวู่วามฉุนเฉียวรักง่ายหน่ายเร็วรักแบบวัยรุ่นใจร้อนนะครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยต้องระวังไป ทะเลาะเบาะแว้งกันเถียงกันต้องระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์มากๆนะครับวันนี้คำพูดและอารมณ์จะหงุดหงิดนิดนึงนะครับเอาละครับผ่านกันไปแล้วทั้งเจ็ดวันนะครับ